สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่คือหนึ่งปัญหาของชาวสวนเงาะที่ทำเงาะค่ะพี่น้อง แมงผีเจาะ เนี่ย ผีเสื้อมวลหวานเจาะก็สิเป็นนี่แบบนี้ล่ะ เสียก็สิหล่น เลยต้องดัก ขนาดฉีดยายังบ่อยู่เด้ เพราะว่ามันบินมา แล้วก็มาไชเลย มาเจาะผีเสื้อมวลหวาน เนี่ย เริ่มสิสุกแล้ว เงาะสวนเจ้าของเอง อันนี้เงาะสีทอง พู้นเพิ่นกำลังดักอยู่ ปัญหาของชาวสวนเงาะอีกหนึ่งปัญหา เนี่ยคุณ รอยมันเจาะ เนี่ยอยู่เนี่ย